สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ธัญญ่าอาสยามถือว่าเป็นนักร้องที่ขยันมากๆค่ะ มีผลงานเพลงใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้ฟังอย่างต่อเนื่อง ถึงขนาดแววว่ามีเพลงที่เตรียมจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวค่ะ และเร็วๆนี้นะคะก็จะปล่อยออกมาให้ได้เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ค่ะซิงเกิลใหม่ก็จะเป็นเพลงเร็วค่ะเพลงเร็วแล้วก็คือตอนนี้หนูสะสมสต็อกเพลงเยอะมากน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่เพลงก็มีเพลงที่แต่งเองด้วยเพลงหนึ่งการเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหามาเป็นคนเป็นคนทำเป็นคนเลือกแล้วก็เอาไปเสนอทางผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ดูช่วยกันว่ามันโอเคหรือยังมันดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือช่วยๆกันถ้าเกิดตรงไหนมีมีจุดแก้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับมาแก้แล้วเราก็กลับเอาไปส่งใหม่อะไรอย่างงี้ค่ะที่จะปล่อยก่อนก็น่าจะเป็นจากปลายปากกาอาจารย์ยุ้ยมานะค่ะจะปล่อยเพลงเร็วออกมาก่อนเพื่อเอาใจแบบสายแดนนิดนึงเพราะช่วงนี้ทุกคนก็ปล่อยเพลงเร็วหมดเลยแล้วก็ปล่อยเพลงกันเยอะมากๆน่าจะปล่อยน่าจะสักประมาณเมษาปลายๆหรือพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกยังไม่ถูกเหมือนกันเพราะตอนนี้ที่ค่ายก็เยอะเหมือนกันมีแต่คนทำเพลง
อ้าว ขอให้ได้ปล่อยออกมาตามคาดการณ์นะคะ ข่าวลูกทุ่งแล้วก็แฟนๆ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง